สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องปังป่ายสุขุสุขคนวันนี้ล่ะมาเพิ่มคอเลสเตอรอลจ้าพี่น้องจ้ากินปลาหมึกสายนะคะน่าจะเกิน1 กิโลนะปลาเนาะเมื่อวานที่ปลาซื้อมาหนูใส่หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเรานะคะพี่น้องเบิ่งแน่ พวน แดงเดือดนะคะผักเครื่องเคียงบ่มีอย่างไรเราจ้ามีผักหอมป้อมแล้วก็ตกแต่งด้วยใบสลัดนะจ๊ะมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อเอาปลาจวด
จวดตัวใหญ
ตัวบาก่ใหญ่เลยพี่น้องเห็นไหม ปลาจิ้มเลยแต่ว่ามันเผ็ดนะ
จะเป็น ใส่พริกเป็นถ้วย ไม่เป็ดกะบ้าแล้ว
กรอบ
กรอบตลอด
หวาน
<laughs> อืม
บริหารแก้ว
หรือปลาหมึกลองเสิร์ฟแบบนี้เสิร์ฟปุ๊บตำเลย อย่าไปแช่ไว้นาน
ก็มันสดอยู่ไง จิ้มเพราะเป็นพิธีพี่น้อง นะ
หน้าตาม
ไปดูดิ
บาน บานสวยเลย
หนูจับดอกมันให้มันบานสวยๆ
ปลา เขาเห็นคนไปซื้อกันเต็มเลย ไปมารุมมาตุ้มกับ อีถาดปลาหมึกเนี่ย
กรอบมาก นี่ค่ะบักพริก
สงสัยยังไม่ตาย <laughs> ยังดิ้นได้อยู่
ปลาเคี้ยวให้ทันหนูนะ ข้นมาก ครบทุกรสจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม แซ่บ
ซีฟู้ดรสจัด
จัดจริงๆนะคะ
ถ้าไม่จัดไม่ร้อยนะครับแต่
ใช่แล้วก็หอมด้วยนะ
หน่อมแนมหน่อมแนม
หอมข้นๆ
ไม่ กระเทียมเป็นกระเทียมพริกเป็นพริกไปใส่ไปเลย
มันสวยดีนะ หมึกสาย
กว่าจะเจอมันซัดๆเจอยาก หายาก ไปแมคโครจนโลเวลาก็เอาของมาลง <laughs> ต้องไปช่วง10 โมงเช้าไปเช้าก็ไม่มี ไม่ได้ใหม่ๆมันมีเวลาของมัน พอ10 โมงเช้ามันเหลือมาเทละ ไปใจปุ๊บก็หมดก็เหลือเกียง ไปเร็วก็ไม่มี แต่ละแผนกเขาเทไม่ตรงเวลา
อืม ถูกใจวัยรุ่น
วัยรุ่นปิ๊กปิ๊กมากหลาย
กรุบกรุบดีเนาะ
อืม สดด้วยล่ะ
อืม
หน่อยสดดิ้ง คือน้ำจิ้มต้องรส นี่เนี่ย รสจัดจัดแบบนี้นะ เอาไว้เกิด
ป้าป้ากินไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
3-4 ตัวแล้วมั้ง
ใช่เหรอ
อืม
ป้ามัวแต่พูดอ่ะ
ของพับตัวไม่ใหญ่ไหม ตัวดูดิ
นี่เดี๋ยวอันนี้ก็ไง
เออความมันนี่กำลังดีตัวใหญ่เคี้ยวยากไหม
นี่ก็ไง
ตัวใหญ่เคี้ยว เคี้ยวนาน
อืมไม่หรอก เขาบอกว่ายิ่งแก่มันยิ่งมันแสดงว่าป้าไม่มันใช่ไหม ป้าเหนียว
ของมักเจ้าเนี่ย
ใช่ แซ่บหลาย
อืม คัน
ของทะเลหนูชอบหมดแหละ อร่อยดี
เคยชอบกินอะไรเยอะสุดรู้ไหม
ปูม้าเอ้ยไม่ปูม้าแหละ เมื่อก่อนป้าชอบกินปูเนื้อ หลังๆป้าชอบกินปูม้า เพราะป้าบอกว่าปูม้าเนื้อมันเยอะกว่ามันหวานกว่า
ถูกต้อง
ประมาณ80 บาท อย่าเห่านะใครเห่ามาตีเลย ไล่ออกจากห้องเลยนะ แซ่บไปกับโปรโมชั่นดีๆนะคะพี่น้องจ๋านี่ กาแฟ B7 นะคะมาเด้อพี่น้องเด้อ gift set 55 ซองนะคะซื้อ4กล่องแถม2กล่องไปเลย55
นี่ รอ
ซองเท่านั้นนะคะในราคา990 บาทจัดส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบการเผาผลาญนะคะอิ่มนานอิ่มไวแล้วก็คนที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเป็นเบาหวานนะคะปวดคอเขานอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิทนะคะดื่มกาแฟวันละ 1-2 ซองก่อนอาหารประจำทุกวันนะคะพี่น้องจ๋าใครสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ วันนี้ป้าไปกินไปกี่ซอง
กินไปซอง
หมูก็สอง
กินนานๆก็เริ่มเปลี่ยนเหมือนกันแล้วเนี่ย ที่ สูตรนี่ขึ้นเหนียวนะ
นี่ไง
พอละ
ฉีกว่าเป็นอีกเขามีบังให้ฉีกอยู่ อร่อย
เคยได้ตัวใหญ่ๆ เอาไปย่างโอ้โห กลิ่นหอม เตาถ่าน
ย่างมันเหนียวอ่ะ
แต่มันเหนียวไงกินยากกว่าเก่าอีก
เสียงสวรรค์ ไปดูนะ ว้าย แซ่บ
น้ำชาสักแก้วนะ ลืมแวะเซเว่นหน่อยเดียว
ว้าย ว่าเป็นหยังดอกก่อนมีเหล่าซีอยู่ แต่ว่าค่อยไม่กินหรอก พอกับแกมข่อยหมดแล้ว หมดในคลิป มันขนาดมันจะเสียใจถ้าป้าไม่กินมันมั่ง
เนาะ
ถึงมันพูดไม่ได้แต่มันเข้าใจนะ ไปเชื่อหนู
เป๊บเบือ
เป็นคนใต้ต้องกินเผ็ดเก่ง
เออได้
เนาะแม่
ไม่ว่าอย่าง
หนูไปอยู่ใต้ได้เลยเนี่ย หนูชอบกินเผ็ด หนูชอบกินสตอ หนูชอบพริกแกงใต้กะปิใต้จังหะว้าย
ไปโยกเจ้าเล่โยเล่ ทะเล เสียดายเนาะเรากลับไป แม่ง ทะเลคนไปไอ้นี่มันฝนมันตกไหม เรือไม่ออกหาปลากัน
แสดงว่าจะกินกาแฟครบตัวที่จะว่าคุกคุกคุกขาขายอยู่
เปิด มันเป็ด
เผ็ดตรงไหนไม่เห็นเผ็ดเลย แซ่บไปด้วย
เออ
ไม่เป็นอ่ะไปกินบ้าง
ไอ้ตัวนี้คือพริก <laughs> เต็มตัว มันจะดีเจ๊ โอ้
เผ็ดเผ็ด ร่างกายมันแบบว่าเผาผลาญดี
มา ไอ้เครื่องออกกำลังกายไปวิ่งเลยวะ <laughs> ซื้อมาเอาไปทำราวตากผ้า <laughs> เฮ้ยอยู่เดือนเดียวนอกนั้นวางไว้แหละ
เอาน้ำมากินจะบอกไรไอเขา เดี๋ยวเขาจะรู้หมด แหมยังกระเตงออกมั่งเถอะ
อ๋อไม่ใช่ว่าตัวประสงค์ค่อยที่ออกเครื่องออกกำลังกาย
มิตรว่าอยากจะเป็นณเดชน์ณเดชน์ ข่อยอยากจะเป็นแต้วข่อยถ้าอยากจะเป็นแต้วอยู่เลยข่อยเป็นแจ๋วก่อน เกินความสามารถจริงๆนะพี่น้องนะ สีงามคือเขานี่ เอางามในฉบับของเราพอ เพราะว่าเขาปัดเรื่องกินไม่ได้พี่น้อง เป็นคนที่ชอบกินมากเลยอ่ะ บ่เผ็ดบ่เผ็ดดิพี่น้องแซ่บแซ่บ
ประเภทประเภท
มองหนาวโลบ่เผ็ด
ลิ้นมันจะพันกันอยู่นะ ประเภท ว้าย
เห็นไหมปลาหมึกมันสดมันกรอบหมดเลยโลกว่า เรื่องนี้ซื้อมาเยอะๆ
บอ ไปซื้อบ่อยๆอะดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ลองเก็บ ได้ใหม่สดทุกวัน เป็นน้องนั่นบอก พี่ชาสดๆพี่ต้องมาสัก10 โมง <laughs> ได้10 โมงไปเลย
นางสามารถที่อร่อยด้วยแบบนี้ห้อง พอกัน หนูกินเยอะไปแล้วเนี่ย
พอละ
ป้ากินช้า
ดูยังไม่เอา
ป้ากลัวดอกพิกุลร่วง ก็ต้องกินให้ได้เหมือนค่อยเนี่ย
กินใบโพด
มีคนไวกว่าหนูอีกนะ เอาขอปากเนี่ยพี่ต้องกึดกึนเลย
อู้บอ
จริง
ไม่แนวค่อย อย่างนั้น
หนูเคยลองทำดูแล้วติดคอ ไม่รอดจริงๆพี่น้อง หล่ะเคยเห็นบ้างแล้วหล่ะเคยเห็นเขาว่าจะเป็นเส้นข้าวปุ้นนะตะมูเอาเข้าปากปุ๊บอย่างนี้คือกลืนปุ๊บได้บ่ว่า3คำแม่ หล่ะนี่เคยเห็นอะติดคอพี่น้องแทบจะบ่รอด เลยขอเคี้ยวเป็นสไตล์ตัวเองดีกว่านานหน่อยแต่ว่ากระแสบเนาะพี่น้องปลอดภัยนะจ๊ะเอาก็ให้จากกันไปอีหล่าฝากโปรโมชั่นดีๆนะคะมาแล้วนะคะสำหรับคนที่เมื่อไหร่55ซองโปร55ซองจะเข้านะคะเข้ามาแล้วนะคะพร้อมส่ง500กว่าชุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าซื้อ4แถม2นะคะทั้งหมด55ซองในราคา990 บาทสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะผู้ใดที่เป็นความดันเป็นเบาหวาน ปวดคอเขานอนบ่ค่อยหลับหลับบ่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นนะพี่น้องจ๋าแนะนำเลยจ้ะดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันเด้อพี่น้องเด้อวันละ 1-2 ซองนะคะผู้ใดเร่ง อยากควบคุมน้ำหนักก็3มื้อก่อนอาหารวันละ 1-2 ซองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า